ไม่เจ็บเลยค่ะ เราก็จะเห็นผลที่มันดีขึ้นในทุกๆ ครั้ง พึงพอใจมากค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเอนะคะ เข้ามาปรึกษากับทาง The Prima Clinic สาเหตุมาจากเรื่องของสิวที่หลัง แล้วก็รอยสิวที่หลังค่ะ มีเพื่อนเคยมาทำที่นี่เหมือนกัน ได้เห็นว่าของเพื่อนเนี่ยรอยสิวเขาลดลง เราก็เลยมีการเข้ามาปรึกษากับทางคลินิก ให้คำแนะนำดีค่ะ ก่อนที่จะเริ่มทำโปรแกรมเขาก็จะมีการตรวจรักษาก่อนว่าสิวที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไร แนะนำเราด้วยว่าต่อไปควรจะต้องดูแลรักษายังไง ไม่เจ็บเลยค่ะ ก็คือนอนหลับได้ ก็คือเอจะหลับทุกตอนเลย ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนแรกการทำความสะอาด การใช้ magnet ในการดูดสิ่งสกปรก การมาร์กผิว การฉายแสง ไม่เจ็บเลย ชิลค่อนข้างชิลมากเลยค่ะ พึงพอใจมากค่ะกับการรักษาในแต่ละครั้ง เราก็จะเห็นผลที่มันดีขึ้นในทุกๆ ครั้ง คือสิวเนี่ยหายไปทั้งหมด 100% เลย แต่ว่ารอยสิวเนี่ยหายไปประมาณ 80% ได้มีการปรึกษากับคุณหมอแล้ว คุณหมอบอกว่าหลังจากที่มีการทำเลเซอร์ไปเนี่ย มันจะทำให้รอยตื้นขึ้น เราสามารถใช้ครีมตัวที่คุณหมอให้เนี่ยลดเลือนรอยไปได้อีก แล้วมันก็จะทำให้รอยหายไปได้ทั้งหมดค่ะ จริงๆเอ๊มองว่าผู้หญิงอะส่วนมากก็รักสวยรักงามอยู่แล้ว การมีปัญหาเป็นสิวที่หลังหรือรอยสิวที่หลังเนี่ยที่เกิดจากเหงื่อหรือเกิดจากอะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะ มันไม่ควรจะปล่อยให้มันลุกลาม คุณหมอให้คำแนะนำดีมากๆ วิธีการดูแลรักษาหรือการตอบคำถามใดๆเนี่ยคุณหมอค่อนข้างที่จะตอบคำถามให้อย่างละเอียด แล้วก็แนะนำไปในทางที่ถูกต้องและดีมากๆค่ะ